ไทยขนาดรัฐมนตรียังช่วยไม่ได้เลยนั่นน่ะเพราะมันเป็นไปตามกฎหมาย แต่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำอะไร อืม
กาศขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยของโรงแรมนะฮะ ก็คือไม่อนุญาตมาตลอดนะครับ นะฮะ ทีนี้ ในการขายทอด ราคาเนี้ยมันถูกเกินไปนะครับคดีในขณะนั้นน่ะในครั้งแรกนั้นนะครับ ก็ได้มีการยกคำร้องไปแล้ว ราคาของคณะกรรมการกำหนดราคาที่เป็นรูปคณะกรรมการเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการ นะครับ คือขั้นตอนก็คือเมื่อฝ่ายลูกหนี้เนี่ย ก็ไม่พอใจราคาก็ไปยื่นคำร้องที่สำนักงานบังคับ มาขอเปลี่ยนแปลงวิธีการขายศาลก็ยกไป นะครับ ศาลก็ยกไปต้องให้ชำระหนี้เจ้าหนี้จำนองก่อนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมจะบอก
ติ๊กเกอร์สกปรกไม่เล่นดิน ติ๊ก เดินเล่นสวนในบ้านเลยอะ ในบ้านยังแบบลงมาตัวอย่าง
ให้เงินในส่วนนี้มาจุนเจือครอบครัวก็ยังดีกว่า ที่จะต้องมานั่งรอแล้วรออีก ผมว่าถ้าเจอคำว่าเราก็ต้องมีเงินอยู่ละสักก้อนหนึ่งไปทำโน่นทำนี่ก็ยังดีอยู่ แต่พอมาเจอ ทางพี่ๆบอกว่า ไม่รู้จะทำยังไงครับ งานเข้าแล้วครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันมาจากไหน
ราคาใช่ไหมคณะกรรมการกำหนดราคา
ว่าระหว่างตัวเจ้าหนี้ผู้ทำผิด
ผมก็ยังงงว่ามันเป็นเกณฑ์อะไรของเขา
กับตัวลูกหนี้เนี่ย
ที่เห็นชัดเจนก็คือว่า
ข่าวออกไปทางสื่ออย่างเมื่อวานก็บอกว่าควรจะราคา 3-4 พันล้าน อย่างเงี้ยฮะ
แล้วเขาให้บริษัทเอกชนประเมินด้วยไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ในชั้นบังคับคดีเนี่ยเอกชนเนี่ยประเมินไม่ได้ครับ
มี
เพราะว่าทางราชการเนี่ย
ต้องตั้งเป็นกรรมการ
ตั้งคณะกรรมการ
ต้องมีเป็นคณะกรรมการของราชการเท่านั้น
แต่ผมงงกว่านั้นก็คือ
เวลาลงข่าวเกี่ยวมัดตอนท้ายเอาไว้นักข่าวต้องทราบดีนะครับว่าตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาจะต้อง
ก็ไม่เป็นไรเราก็แค่นำเสนอว่าสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตก็คือเรื่องคำสั่ง
เรารู้อยู่แล้ว ครับ